ชายผู้มอบความรักและถวายชีวิตให้เหล่าสาวสวย และจัดการคนที่ทำให้เธอเหล่านั้นต้องร้องไห้ด้วยลูกเตะของเขา วันนี้ SAITAME ขอพาทุกท่านมาพบกับวินสโมกซันจิ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ ซันจิเป็นชาวนอร์ทบูที่เกิดในตระกูลวินสโมกราชวงศ์ที่ปกครองอาณาจักรเจอร์มาเขาเป็นลูกชายคนที่ 3 ในบรรดาฝาแฝดพี่น้องทั้งหมดในช่วงเวลาที่แม่ของซันจิยังมีชีวิตอยู่เธอป่วยหนักและซันจิก็คอยทำอาหารให้เธอกิน ถึงแม้ว่าอาหารที่ซันจิทำในตอนนั้นจะไม่ได้เรื่อง แต่แม่ของเขาก็คอยบอกเขาเสมอว่ามันอร่อยมาก ซึ่งนั่นก็ได้จุดประกายให้ซันจิเริ่มเส้นทางการทำอาหาร และมีความฝันที่จะตามหาออบูทะเลที่รวมเอาสัตว์น้ำทุกชนิดไว้ที่นั่น ชีวิตในวัยเด็กของซันจิไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราเห็นกัน เขามักจะถูกรังแก ถูกดูถูกจากพี่น้องของเขาเสมอ และจัสพ่อของเขาได้เปิดเผยความจริงกับลูกๆของเขาว่า เขาได้ทำการดัดแปลงพันธุกรรมของลูกๆ เพื่อให้ลูกๆของเขาทุกคนมีศักยภาพเหนือมนุษย์เพื่อที่จะได้เป็นกำลังรบที่สำคัญให้กับเขาในอนาคต ยกเว้นเพียงแต่ซันจิคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป ซึ่งเรื่องนี้ทำให้จัสตราหน้าซันจิว่าเป็นผลงานที่ล้มเหลวของตระกูลวินสโมกและสั่งให้เอาหน้ากากเหล็กมาใส่ให้ซันจิ และขังเขาไว้ในคุกใต้ดิน ก่อนที่จะโกหกทุกคนว่าซันจินั้นได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นกองทัพของเจมมาก็ได้ไปออกรบที่ทะเลอีสต์บลูซันจิได้ทำการแหกคุกออกมาจากการช่วยเหลือของเลจูพี่สาวของเขา และระหว่างที่เขากำลังหลบหนีนั้น เขาก็ได้พบกับพ่อของเขาเข้าพอดี แต่พ่อของเขาได้ปล่อยตัวเขาไป โดยมีข้อแม้ที่ว่าห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าเขาและซันจิเป็นพ่อลูกกัน หลังจากนั้นซันจิก็ได้หลบหนีออกมา โดยแอบขึ้นไปบนเรือสำราญและตัดขาดความสัมพันธ์กับตระกูลวินสโมกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 2 ปีหลังจากที่ซันจิออกจากตระกูลวินสโมกเขาได้ทำงานเป็นพ่อครัวอยู่บนเรือสำราญจนกระทั่งถูกจู่โจมโดยกลุ่มโจรสลัดกุ๊กที่นำโดยกัปตันเชฟขาแดง โดยมีเป้าหมายที่จะยึดเรือสำราญลำนี้ให้ได้ แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีพายุใหญ่โหมกระหน่ำเข้ามา มีคลื่นลูกใหญ่นำพาเอาซันจิและเชฟขาแดงมาติดอยู่ที่โขดหินใหญ่อันอ้างว้างและว่างเปล่า ไม่มีอาหาร ไม่มีน้ำ จะมีก็เพียงแต่อาหารบางส่วนที่ถูกพัดมาด้วยเท่านั้น เชฟขาแดงได้ทำการจัดแบ่งอาหารเหล่านั้น โดยแบ่งเป็นถุงเล็กๆให้กับซันจิ และถุงใหญ่ๆให้กับเขา โดยให้เหตุผลว่าผู้ใหญ่ต้องกินอาหารเยอะกว่าเด็กอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา และได้สั่งให้ซันจิไปนั่งอยู่คนละฝั่งของโขดหิน เพื่อที่จะได้เห็นเรือที่ผ่านไปมาทั้งสองฝั่ง วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ วันแล้ววันเล่า แม้จะมีเรือแล่นผ่านมาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นพวกเขาทั้งคู่เลย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึง 70 วัน อาหารที่มีอยู่ก็ไม่เหลือแล้ว ซันจิที่หิวกระหายได้เดินข้ามไปยังโขดหินอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าไปแย่งชิงอาหารจากเชฟขาแดง แต่แล้วซันจิก็ต้องมาพบกับความจริงที่ว่าเชฟขาแดงได้มอบอาหารที่มีทั้งหมดให้กับซันจิไปตั้งแต่วันแรกแล้ว และเพื่อให้มีชีวิตรอดเชฟขาแดงได้ทำการตัดขาของตัวเอง เพื่อมากินประทังชีวิต นอกจากนั้นเชฟขาแดงยังบอกเหตุผลว่าที่ช่วยซันจิเอาไว้เพราะเขาทั้งสองคนมีความฝันเดียวกันนั่นก็คือการตามหาออบูนั่นเอง หลังจากนั้น 15 วันจึงได้มีเรือลำหนึ่งแล่นมาช่วยชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนเอาไว้ และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ซันจิได้ปฏิญาณกับตนเองไว้ว่าเขาจะไม่ปฏิเสธการทำอาหารให้กับใครที่หิวโหยโดยเด็ดขาดถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นคนเลวเพียงใดก็ตาม หลังจากนั้นซันจิและเชฟขาแดงก็ได้ร่วมกันก่อตั้งภัตตาคารลอยทะเลขึ้น เพื่อให้คนที่หิวโหยในท้องทะเลแบบที่เขาเจอมาไม่อดตายอีกต่อไป จนกระทั่งพวกของลูฟี่เดินทางมาถึงภัตตาคารแห่งนี้และช่วยปกป้องภัตตาคารจากการลุกลานของโจรสลัดดอนครีกลงได้สำเร็จลูฟี่ที่ต้องการกุ๊กได้ออกปากชวนซันจิให้มาร่วมเดินทางไปกับเขาถึงแม้ว่าซันจิจะไม่อยากทิ้งเชฟขาแดงผู้ที่มีพระคุณต่อเขาไปแต่เขาก็อยากออกเดินทางไปกับลูฟี่เพื่อตามหาออบูที่เขาใฝ่ฝันและเพื่อสานฝันของเชฟขาแดงไปด้วยทำให้ซันจิได้ออกเดินทางกับลูฟี่และทำหน้าที่เป็นกุ๊กบนเรือโจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของวินสโมกซันจิหรือซันจิขาดำที่เรารู้จักกันนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ SAITAME ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ